กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม จัดโครงการประกวดทำคลิป สัญจรดี วิถีไทย ปีที่ 2 ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย ชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 800,000 บาท กรมส่งเสริมวัฒนธรรม สวธ.กระทรวงวัฒนธรรม จัดโครงการประกวดทำคลิป “สัญจรดี วิถีไทย ปีที่ 2 ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย” ซึ่งทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 800,000 บาท เพื่อปลุกจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่และประชาชนทั่วไปให้ความสำคัญกับมารยาทไทยและวินัยจราจร เปิดโอกาสให้ได้มีการใช้พื้นที่การแสดงออกทางความรู้ ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์บนโลกโซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ และส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และเพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ให้ประชาชนทั่วไปตระหนักถึงการใช้มารยาทไทยแก้ไขปัญหาจราจร
โครงการประกวดทำคลิปนะคะ “สัญจรดี วิถีไทย ปีที่ 2 ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย” นะคะ ซึ่งเราได้จัดต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ เราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้มารยาทไทยในการช่วยแก้ไขปัญหาจราจร ซึ่งเราประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะ เราก็เลยดำเนินการโครงการนี้มาต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ 2 นะคะ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการตอบรับที่ดีมากจากน้องๆเยาวชนนะคะ ที่ได้ส่งคลิปเข้าร่วมประกวดกับเรานะคะ มากถึง 103 คลิปด้วยกันสำหรับในปีนี้นะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญชวนน้องๆเยาวชนทั่วไปนะคะ ทั้งระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษา ส่งคลิปเข้ามาร่วมประกวดนะคะ จนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ ซึ่งในปีนี้พิเศษมากค่ะ เรามีเงินรางวัลมากกว่าเดิมนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆส่งคลิปเข้ามาร่วมประกวดนะคะ